สวัสดีครับ พบกับเที่ยวดะเที่ยวยกครัวทัวร์ยกแก๊งกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยววัดเขาพระศรีสรรเพชญารามนะครับ หรือว่าวัดเขาพระนะครับ อยู่ในอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับ ที่สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยธราวดีนะครับ โดยพบโบราณวัตถุหลายชิ้นเลยนะครับ ที่ทรงคุณค่านะ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปชมกันในคลิปกันเลยนะครับ
อ้าว สวัสดีครับ พบกับเที่ยวดะเที่ยวยกครัวทัวร์ยกแก๊งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเขาพระศรีสรรเพชญารามนะครับ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์วัดนี้แล้วกันนะครับ ว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ค่อนข้างเงียบสงบมากเลย มีงานบวชด้วยนะ เหมือนจะเป็นแห่นาคนะ มีเพลงคึกครื้นมากเลย ตึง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 นี่
อืมเด็กๆมันเคยเห็น
เขาจะเห็นแต่ใน ในการ์ตูนในอะไร
อ๋อ เอา
น่ะเห็นปะ
อ๋อ
นั่นน่ะ
เยอะแยะ
โอ้ยอยู่กันเต็มเลย
เยอะค่ะ
อืม
เนี่ยเขาก็จะมาโชว์หน่อย
โหค้างคาวนี่ค้างคาวอะไรฮะค้างคาวแม่ไก่เหรอ
ค้างคาวแม่ไข่ตัวใหญ่มาก อันนี้ค้างคาวธรรมดาอยู่เลยค้างคาวตัวเล็กๆ
ค้างคาวธรรมดา
อืม
เด็กๆพอพาเด็กมาดูเด็กมาร้องแบทแมน
โอ้ แบทแมน
อ่าเออ
<laughs> อ๋อ
เราก็จะถามเด็กแบทแมนคืออะไรลูกก็ค้างคาวไงคะคุณยาย
<laughs>
ให้เด็กเขาเลยรู้สึกมีความรู้สึกว่า
อืม
อุ๊ยเขาได้
อืม
อ่า อะไรล่ะ เราถามเขาแล้วเขาได้ตอบเขาได้ดีใจว่าถ้าคุณยายยังไม่รู้จักแบทแมนแบทแมนก็ค้างคาวไงคะคุณยายเก่งมาก
อืมได้เห็น อืม <laughs> อ่า ขอบคุณมากครับคุณยายครับ ขอบคุณมากนะครับ <laughs> พามาทัวร์ด้วย นี่เมื่อกี้คุณยายแนะนำว่าสามารถเดินทะลุขึ้นไปทางนี้ได้ เอ้า ลองดู เฮ้ยค้างคาว
ไปไป เอาไปลองไป
<laughs>
ไม่ไปกับแม่ดิต้องไปด้วยกัน
โอ้
ไปกับแม่ป่ะ
มันก็มีค้างคาวอยู่ด้วยนะ
มันมีค้างคาวอะสิ
เออ ใช่ ระวังด้วยนะเนี่ย
เออระวังค้างคาวอะแหละ
โอ้ย
ค้างคาวมันห้อยหัวอยู่นะลูก
อ๋อ จริงด้วยเนาะ หัวเราไปชนมันนะดิ
เออเนี่ยไปโดนโดนเนี่ยเหรอ ต้องมีเพื่อนเข้าไปลูก
อืม โอ้เอาไม่เอาเดี๋ยวก่อนตรงนี้ขี้ค้างคาวเยอะแยะเลย
ไม่มา เถอะไม่ต้องหรอกเดี๋ยวมันไปเราก็ไปเข้าเชื้อโรค
อืมเอาเอาเอา ติดเชื้อเนาะ
ของขาวมันโหน
โอเคไม่ไหวเรากลัวขี้ค้างคาวนะครับ ตอนเดินเดินแล้วค้างคาวมันบินโดนหัวด้วย เดินขึ้นทางบันไดทางนี้ทางนี้ดีกว่านะครับขึ้นไปไหว้พระข้างบน นั่นไงเขาเชิญนมัสการหลวงพ่อ หลวงพ่อสังอ่าเป็นพระพุทธรูป นอนนะครับเป็นปางสายญาติ ประจำวัดนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ช่องนี้นะพอเมื่อกี้จะลอดขึ้นมาแต่มันมีขี้ค้างคาวเยอะ ถ้าละมุดเมื่อกี้ก็จะโผล่มาทางนี้แหละเห็นไหม ได้ยินเสียงค้างคาวเลยอ่ะ แล้วเมื่อกี้ตอนเดินขึ้นมาก็ค้างคาวมันก็บินกันเต็มเลยก็เลยไม่ขึ้นมาทางนี้ ทะลุออกมาก็จะมาโผล่ฝั่งนี้นะ นี่ <laughs> พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามทาสีเขาเขียนไว้ โอ้โหเพลงมันมากเลยเอ้ย เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย ตึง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  <laughs> จากการเที่ยววัดสงบสงบไม่สงบเอ้าเต้นหน่อยเต้นหน่อยเด็กๆคึกคักคึกคัก <laughs> อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อสังสี หลวงพ่อสังศรีสรรเพชรนะครับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะครับ องค์ใหญ่มากเลยอ่ะดูดิ พระพุทธรูปแบบ ค้ำกับ ถ้ำนี้ไว้เลยนะดูดิ ไหล่ของท่านค้ำเอาไว้เลย เห็นไหม ว้าวสวยงามมากเลยอ่ะ องค์พระนอนตรงนี้ก็เป็นพระสังกัจจายนะครับ เข้ามาสักการะกันได้นะครับ แล้วก็เป็นถ้ำ ลักษณะเป็นโถงถ้ำ นี่มา รูปคล้องรูปคล้องไม่ได้ตีนี่เดี๋ยวป๊อปรูปให้ดู เห็นไหมรูปก็มีเสียง รูปข้างในดีกว่า เห็นไม่เสียงอะไรเลย นี่ไง รูปแล้วก็จะมีเสียง <laughs> เขาลูบให้มีเสียง เขาลูบให้มีเสียง ฮ่าเหนื่อยอ่ะบิงบิง บิงมาเร็ว ตีหนึ่งที ตึง เอาลูกป่ะ เดินกันสองคน จับมือกัน นี่ เออ เออรอด้วย <laughs> อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้น เดินขึ้นไปข้างบนกัน โอเคไหม ป่ะ สูงพอสมควรนะตรงเนี้ย อ่ะ แต่พร้อมจะพาเด็กขึ้นไปเลยล่ะ นี่เลยใครเดินไม่ไหวดูพ่อเป็นตัวอย่าง นี่ อุ้มขึ้นไปเลย กลัวที่ไหน เรื่องท่องเที่ยวเราถนัดอยู่แล้ว ไป อีกสิบวัดก็ยังไหว <laughs> เริ่มเมื่อยขาแล้ว ขึ้นไปข้างบน สนุกไหมลูก
ขึ้น ขึ้นไปบนเจดีย์เลยเหรอ
ใช่ ขึ้นไปโบสถ์ข้างบนเลย พ่อไม่เหนื่อยเลยล่ะ
กินเยอะอะเหรอ
อ่า ถึงแล้วข้างบน เอาไป
เครื่องบินอวกาศ
เข้าไปเลย ก็พอสมควร ว้าว สวยมาก ข้างบนวัดเขาพระ ให้หายเหนื่อยก่อนดีกว่า ค่อยบรรยาย ตอนนี้ดูบรรยากาศไปก่อน ข้างบนนี้มีรอยพระพุทธบาทด้วย นี่เป็นวิหารของรอยพระพุทธบาท เข้าไปข้างใน ควรจะถอดรองเท้านะ โอ้โห เย็นไหมล่ะ อะไรนะ
ช่วยเอาถุงเท้ามาให้
ถุงเท้าใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยใส่
แต่หนูอยากใส่เลย
ไงเพราะ
เป็นไง เหนื่อยไหมสุราเดินขึ้นมา
นั่นนิดหน่อยแต่ว่าไม่ไม่สูงมากนะคะพอขึ้นไหว
อ่า อ่า
ก็หอบเอาเรื่องเหมือนกัน
<laughs> อ่า ฟอปแบก แบกบิงขึ้นมาด้วยเนี่ย
นั่นน่ะสิเดี๋ยวขาเดี๋ยวลงเดี๋ยวฉันแบกไปเอง
<laughs> เออ
ไป
เธอแบกบิงไปสิ
ที่นี่
เอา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 
โอเคโอ้โหเพลงมันมากเลยข้างล่างเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ตรงนี้มีกิจกรรมภาพเขียนด้วยนะ สวยนะ อันนี้ยังเขาเรียกเขียน ว้าว สวยงามอ่ะ ลมเย็นดีนะข้างบน ด้านข้างก็มีศาลาด้วย ศาลาข้างๆ นะ บรรยากาศเป็นอย่างนี้เลยครับ โอ้เสียงระฆังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ด้านหลังนี้เป็นเหมือนเจดีย์หักนะเหลือแต่ฐานละ ประมาณนี้
ดังได้
เออเคาะระฆังเป้งเป้ง ปังเป้ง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  อันนี้วิวทางด้านหลังนะครับสามารถขับรถขึ้นมาได้นะตรงนี้ ถ้าใครไม่อยากเดินขึ้นบันไดนะ นี่ โอ้แต่เดินขึ้นไปแล้วเมื่อยแล้ว ด้านหลังก็จะมีเป็นศาลแยกนะนี่เป็นศาลเป็นฤาษีนะครับ นี่ก็เป็นรัชกาลที่ห้านะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นพระพิฆเนศนะครับอยู่ข้างใน พาเข้าไปดูพระพิฆเนศก่อนดีกว่า เป็นวิหารพระพิฆเนศนะครับดู ใช้บูชาธูปเก้าดอกนะครับ อันนี้ก็เป็น วิหารของรัชกาลที่ห้า มองไปด้านหลังนั้นก็จะเป็นวิว ว้าว พอใช้ได้นะครับเฮ้ยอันนี้ต้นงิ้วอ่ะ ใครจะลองปีนดูก็ได้นะ เออ ต้นงิ้วจริงด้วยดีมีหนามอ่ะเออ ต้นงิ้วนะฮะใครอยากจะลองปีนดูก็ได้นะครับว่ามันเจ็บขนาดไหน <laughs> หาเรื่องซะแล้ว เออ เนี่ยใครเพิ่งเคยเห็นต้นจริงครั้งแรกนะเป็นแบบนี้นะ นี่แหละต้นงิ้วล่ะ ใครทำผิดนะต้องไปรับโทษโดยการปีนต้นงิ้ว ว้าว สุดยอดไปเลยอ่ะ ข้างหลังนั้นเป็นสุสานนะเออเป็นสุสาน เป็นฮงซุย เห็นไหม เป็นฮงซุยข้างหลังนั่น เป็นฮงซุย ลาย ลายล้อมด้วยภูเขา ด้านนู้นก็เป็นเหมืองเหมือนเหมือนเหมืองแร่เก่าด้วย โอเคประมาณนี้อ่ะนี่มีรถขึ้นมาเลยเห็นไหม วัดเขาพระศรีสรรเพชญาราม โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วัดเขาพระศรีสรรเพชญารามนะครับหรือว่าวัดเขาพระนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครไม่รู้จะไปไหนนะแวะมาเที่ยวสุพรรณได้นะครับก็ขึ้นมา สักการะรอยพระพุทธบาทข้างบนได้ อากาศข้างบนก็แดดร้อนนะถ้ามาช่วงกลางวันนะครับถ้ามาช่วงแดดร่มลมตกช่วงบ่ายๆเย็นๆหรือว่าช่วงเช้าๆเนี่ยก็จะมีลมพัดเย็นๆแบบสบายๆเลยนะครับ แล้วสามารถขับรถขึ้นมาได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเดินขึ้นบันไดเสมอไปเนาะ วันนี้ก็เที่ยวดะเที่ยวครัวทัวร์ยกแก๊งก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้